ที่นครสวรรค์หน่อยเหตุการณ์นี้อยู่ที่เรื่องของตำรวจแล้วเขาบอกว่าปกติตำรวจตั้งด่านรถที่ผ่านเข้ามาเนี่ยถ้าเราบริสุทธิ์ใจก็ขับเข้าด่านปกติใช่ไหมบังเอิญว่าด่านมันอยู่ใกล้กับโรงแรมแล้วทางด้านของรถเก๋งคันหนึ่งขับจะเข้าไปพักที่โรงแรมซึ่งด้านหน้าเป็นด่านตำรวจเห็นเข้าเฮ้ยสงสัยมีพิรุธหนีด่านหรือเปล่าขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปถึงที่หน้าโรงแรมแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมลองไปดูภาพภาพนี้
อา
ไม่ได้อะไรเนาะเรามานอนจริงๆเนาะ
มันไม่สมควร
มันไม่สมควรยังไงครับข้างหน้าเป็นด่าน
อ่ะแล้วทำไมไม่ตามมอไซค์เมื่อกี้มอไซค์มันขวางผม
คันไหน
ไอ้มอไซค์เมื่อกี้ไงทำไมไม่ตามมันน่ะ
คันไหนเอ่ย
เมื่อกี้ไงข้างหน้าไงมาดูกล้องไหมล่ะ
ก็เขาเข้าด่านไปแล้วนะ
เขาไม่ได้เข้าเขาเลี้ยวกลับ
มันเป็นเรื่องของเขาผมจะมานอนโรงแรมเป็นไรมากปะเนี่ย เอา เป็นไรมากปะวะ
ไม่ได้เป็นไรครับ
ผมจะมานอนโรงแรมพี่เนี่ย
ที่มานอนกับผมมาตรวจสอบ
อ่ะก็ตรวจเลยอ่ะตรวจเลยครับ
แล้วคุณเลี้ยวเข้ามาผมก็ไม่รู้
แล้วทำไมกูต้องไปด่านด้วยอ่ะ
ผมจะมานอนทำไมผมต้องเลี้ยวอ่ะ
กูจะมานอนโรงแรมอ่ะ
เรื่องของมึงดิ
เออ ไอ้นี่
พี่เองทำไม
อ้าว
เอาดิผมอัดไว้เนี่ย
มึงลองต่อยกูสิ
เนี่ยผมอัดไว้อยู่อ่ะดิ
ครับมามาจากไหนครับ
ไม่ผมมาจะมานอนผมมาจาก
ผมมามาจากธุระ แล้วผมก็ไปกินข้าวมาเมื่อกี้
กำแพงเพชร ผมไปกินข้าวมาร้านอะไรข้าวต้มนายเจือ
อ่า แล้วผมจะมาพักโรงแรมนี้แต่มันมีมอเตอร์ไซค์ขวางผมแล้วน้องคนนี้เอา
ผมจะมาพักโรงแรมนี้ ผมก็ต้องเข้าโรงแรมนี้
เอาอะไรอ่ะเมื่อกี้ส่องไฟฉายอ่าแล้วเสร็จปุ๊บก็ขับมา
ไฟฉาย แต่เมื่อกี้พี่เขาจะต่อยเนาะไอ้ต่อยเพื่อนผมอะชื่ออะไรครับเดี๋ยวพี่ชื่ออะไร
มันน่าเกลียด
อันนี้ตำรวจนครสวรรค์นะครับ
ตอบได้หรือว่า
ในเมืองนครสวรรค์
เอาเงินยัดมาเนี่ยทำไมทำนิสัยแบบนี้
พี่ดูเลยครับเนี่ย
ประชาชนใช่ไหม ฮะ
โอ้โหคือ
ดูมีอะไรพี่จะต่อย
ทางด้านของพี่เสื้อแดงเขาก็โมโหแหละว่าก็เขาจะขับรถเข้าที่พักแล้วอยู่ๆตำรวจมาเรียกตรวจแล้วก็มาหาว่าเขาตั้งใจหนีด่านมีพิรุธหรือเปล่าพี่ตำรวจก็โมโหเพราะถูกโวยกลับมาแบบนี้ล่าสุดคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ถูกแชร์กันและบ่นกันอื้ออึงเลยในโลกโซเชียลว่ามันเกิดอะไรขึ้นจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณด่านกวดขันวินัยจราจรถนนพหลโยธินเนี่ยนะขาขึ้นเขตตำบลปากน้ำโพที่นครสวรรค์ทางด้านของท่านผู้กำกับเองออกมาขอโทษเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วแล้วบอกว่าปรับความเข้าใจกันแล้วกำชับลูกน้องว่าให้ปฏิบัติกับประชาชนด้วยความละมุนละม่อมซึ่งทางด้านของสิบตำรวจเอกอรรถวิทย์เจริญคงตำรวจคนในคลิปบอกว่ายอมรับเลยพอมันมีการปากเสียงกันมีกระทบกระทั่งกันเนี่ยก็ขอโทษแล้วหลังจากนี้ก็จะระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำรอยขึ้นอีกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็จบลงด้วยดีแต่ว่าคือคือก็ร้อนทั้งคู่คนหนึ่งร้อนมาอีกฝั่งหนึ่งแบบอยู่ในเครื่องแบบด้วย
อืม
<laughs> เดี๋ยวชกให้เออ
เออคือมันมองได้สองมุมนะ มองในมุมของคนขับรถเขาบอกว่า
เออ
ก็ผมจองที่พักที่โรงแรมตรงนี้ ผมมาถึงผมก็เลี้ยวเข้าที่พัก
เออ
แต่ด่านตั้งข้างหน้าก็ตั้งไปสิแต่ตำรวจบอกพิรุธนี่
ใช่ เออ
คุณมาถึงคุณทำทีเลี้ยวเข้าไปเลย
ครับ
มันก็มองได้สองแบบเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ที่จังหวัดนครปฐม อันนี้ไม่รู้จะมองแบบไหน ชาวบ้านเขาไปเห็นว่าตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทยเปิดอ้าซ่าเลย แจกเงินหรือเปล่า หรือจะมีคนมาฉกเงินไปไหม ให้เจ้าหน้าที่รีบมาตรวจสอบดูหน่อยค่ะ สายตรวจของสภ.เมืองนครปฐมก็เลยรีบออกไปดูนะคะ ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกสิกรไทย บริเวณช่องข้างหลังมันเปิดอ้าซ่าอยู่แบบนี้ สอบถามกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลห้วยจระเข้อำเภอเมือง บอกว่าชาวบ้านเขาแจ้งมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งนู้นว่าตู้กดเงินของธนาคารเปิดอ้าซ่าไว้ คือไม่รู้ว่าเงินมันหายไปแล้วหรือเปล่า หายไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ประสานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแจ้งธนาคารให้มาตรวจสอบหน่อย ทีนี้พอสอบถามกับทางธนาคาร ธนาคารบอกแบบนี้นะคะว่าใจเย็นๆ ธนาคารไม่ได้แจกเงิน ข้างในอ่ะมันไม่ได้มีเงินแต่อย่างใด ตู้นี้มันเสีย เจ้าหน้าที่เขามาเปิดเพื่อลงโปรแกรมใหม่ แล้วในระหว่างที่เหมือนรอโปรแกรมมันรันระหว่างการแก้ไข เขาก็ปิดฝาตู้และเอาสติกเกอร์อยู่ระหว่างการแก้ไขแปะทับเอาไว้ แต่คาดการว่าไอ้กาวเนี่ยมันอาจจะคลายความเหนียว ฝาตู้มันอาจจะเด้งออกมา หรือไม่ก็มีใครไปแกะสติกเกอร์ดูทำให้ตู้มันเปิดออกมา ธนาคารบอกไม่มีเงินข้างในตู้แต่อย่างใดนะคะ ชาวบ้านไม่ต้องกังวล เงินธนาคารไม่ได้หายค่ะ เพราะตู้มันเสีย เขาเอาเงินออกไปแล้ว มาลงโปรแกรมใหม่อยู่
แหม หนึ่งคือ
ชาวบ้านนึกว่าแจกเงิน
<laughs> แจกเงินหรือเปล่า
นึกว่าแจกเงินหรือเปล่า
แหมและไอ้ตรงที่มันเปิดอ้ามันเป็นช่องเก็บเงินพอดีไงใครจะไปคิดผ่านไปผ่านมาหรือคิดได้อีกแบบหนึ่งโดนโจรมางัดหรือเปล่า
ใช่ แต่ไม่มีเงินเขาลงโปรแกรมใหม่อยู่
อ่ะจบนะฮะไม่ดราม่า
อย่าลืมกดติดตามช่องอมรินทร์ทีวีและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ